สวัสดีครับผม เจอกันเป็นประจำทุกวัน กับเจ้า323 gc ของเรานะ หน้างานในเมืองหินเลยครับ ตักในน้ำเหมือนเดิมครับ สูบน้ำยังไงไม่แห้งโอ้โหทำงานลำบากเหลือเกินครับ เมื่อเช้าผู้จัดการลงมาก็เลยบอกว่า พี่ทำไงก็ได้นะ ให้น้ำมันแห้งดิ ทำงานลำบากเหลือเกินเนี่ยจัดการด้วยเครื่องสูบน้ำอ่ะ คนสูบน้ำอ่ะ ได้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวดำเนินการให้นะ วันนี้ก็ไปเจาะอยู่แถวแถวเครื่องน้ำเลยครับวันนี้ ก็เครื่องน้ำอยู่บนโคกแล้วอ่ะ ทางนี้ลึกแล้วอ่ะ เครื่องน้ำมันสบายครับลำบากเราเลย ช่วงนี้โอ้โหฝนไม่ตก แต่อากาศ ร้อนมากเลยครับเพื่อน ที่อื่นเป็นไงครับร้อนเหมือนกันหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผม โอ้โหร้อนรู้สึกว่าฝนไม่ตกมาหลายวันนี่อากาศโอ้โหสุดยอดเลยนะ ร้อนตับแตกเลยทีเดียว เนี่ย ดีเรา ขับรถมีแอร์มันก็ยัง ช่วยได้นะ ไม่อยากจะลงรถเลยครับ สำหรับเจ้า323 gc ของเราก็ วันนี้ก็ครบ9 เดือน พอดีนะครับโอ้9 เดือนนี่ก็ ไวเหมือนกันนะครับนี่ นู่นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาเจาะเนี่ย เจาะอยู่แถวเครื่องน้ำมันเนี่ย จะได้ขุดหลุมมันลึกๆหน่อยนะ น้ำจะได้เทไปนู่นหน่อย9 เดือนแล้วก็เปลี่ยนฟันนี่ฟันชุดนี้ 1 2เปลี่ยนไป2ชุดนี่ชุดที่3แล้วนะครับ ขุดหินก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ขับมา9 เดือนก็ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ PM ถ่ายน้ำมันเครื่อง อะไรครับพวกกองพวกถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับ ตอนนั้นผมเคยคุยกับผู้จัดการบอกว่า รถในบ่อ ถ้ารถใหม่นะ มันไม่ค่อยเสีย ทำงานได้ตลอดหินมันก็ขึ้นตลอดครับ เพราะว่าคันเก่าผมD2ผมก็ขับมา 7-8 ปีแล้วนะครับ มันก็เริ่ม มีเสียมีอะไรบ้าง ส่วนมากก็สายแตกครับ ถ้าสายแตกมันก็ต้องเสียเวลานะครับจอด2-3 ชั่วโมงอะ ไปอัดสายมานะ ก็ชะงักนะมันก็จะชะงักนะหินก็จะไม่ขึ้นไว้เขานะ ทีนี้ ไม่รู้แกไปคุยกับเฮียอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ แป๊บเดียว แกก็ไปเฮียก็ไปซื้อมาให้เลยนะ อยู่ดีๆก็ออกรถใหม่มาให้นะ 9323 GC ของเรานะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม